Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรสำหรับคลิปในวันนี้กระผมเองก็จะทำการสุ่มกาชาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าใบให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าภายในหนึ่งร้อยกว่าใบนี้ผมจะได้ตัวละครระดับ SSR อยู่ที่กี่ตัวอีกทั้ง patch ณปัจจุบันตอนนี้ตัวละคร SSR ตัวไหนควรมีไว้ในทีมกันบ้างเดี๋ยวผมจะมาแนะนำประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวแต่ก่อนที่จะเริ่มไปเปิดกาชากระผมเองก็ต้องขอประกาศบอกกันสักนิดนึงซึ่งคาดว่าน่าจะมีหลายๆคนติดปัญหาไอ้ตรงนี้อย่างเยอะแบบเยอะมากๆเพราะว่าเห็นทักมาถามกันในคอมเมนต์รวมไปถึงใน
Okay.
Facebook ของผมโคตรของโคตรเยอะอย่างแรกสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีนั่นก็คือการสมัคร ไอ ดี กระผมเองก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วรวมไปถึงการโหลดตัวเกมกระผมเองก็เคยสอนไปเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ติดปัญหาการสมัคร ไอ ดี เกี่ยวกับเรื่องเลขบัตรประชาชนรวมไปถึงชื่อของคนจีนผมขอแนะนำให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเว็บรายละเอียดบัตรประชาชนมีเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ที่หนึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ไม่ได้แนะนำมาให้ใช้ลิงก์ที่สองถ้าลิงก์ที่สองตัวนี้ยังใช้ไม่ได้อีกแนะนำให้ไปลิงก์สุดท้ายอันที่สามเลขบัตรประชาชนชื่อจีนโคตรของโคตรเยอะถ้าเกิดไม่ได้อีกผมเองก็ไม่รู้จะหามาจากไหนให้แล้วนะเพราะเท่าที่ผมไป search หามาก็มีอยู่แค่นี้จริงๆเอาเป็นว่าถ้าใครสมัครไม่ได้กรุณาตั้งคำถามดีๆด้วยละกันรบกวนอย่าใช้คำหยาบในการพูดคุยนะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าเกมซึ่งคลิปที่แล้วก็สอนไปแบบละเอียดไม่รู้จะละเอียดยังไงแล้วนะแต่ก็ดันมีคนไม่ทำตามอีกนั่นก็คือหลังจากเราเลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากดปุ่มสีเหลืองเพื่อเข้าเกมแต่มันเข้าไม่ได้เอาต้องทำไงล่ะนี่ไงติ๊กถูกสิจะรออะไรล่ะครับกดติ๊กถูกเหมือนในคลิปกดสีเหลืองเข้าเกมได้แล้วเป็นอันเสร็จเนี่ยคือปัญหาโลกแตกที่มันมีคำตอบอยู่แล้วภายในคลิปที่แล้วซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านก็ดูกันไม่จบดูกันไม่ละเอียดแล้วก็ไม่ทำตามพอทำไม่ได้ก็มาโวยวายใส่คลิปผมผมเองไปอ่านก็น้อยใจนะว่าแบบเฮ้ยเราสอนไม่ละเอียดตรงไหนวะทั้งที่ในคลิปผมเองก็พูดหมดเปลือกเลยนะว่าทำอะไรยังไงกันบ้างเอาเป็นว่าก็จบปัญหากันไปนะสำหรับใครที่ติดปัญหาในด้านอื่นๆอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูส่วนตัวเกมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเลยว่ามันเล่นได้เฉพาะระบบ
Okay.
Android เท่านั้น iOS ตอนนี้ยังไม่มีอีกทั้งใครที่คิดจะเติมเงินผมแนะนำว่าให้เบรกไปก่อนเพราะจากที่ผมได้ไปตามข่าวจากช่องต่างประเทศมาเขาบอกว่าตัวเกมนี้มันเป็นแบบเวอร์ชันทดลองซึ่งผมเองก็ไม่มั่นใจว่ามันจะทดลองจริงหรือเปล่าเป็นว่าใครที่อยากจะเติมก็เติมไปได้เลยส่วนเว็บเติมเว็บฝากเติมแนะนำให้ลองไปหาดูใน Google นะเพราะโดยส่วนตัวผมเองไม่เคยเติมเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเลยเนื่องจาก ไอ ดี ของเรามันไม่ได้ปลอดภัยเพราะว่าการยืนยันตัวตนเราใช้ชื่อจีนและเลขบัตรประชาชนจีนของคนอื่นส่วนเรื่องลิขสิทธิ์แท้อันนี้ยังก้ำกึ่งอยู่ ห้าสิ สิบ ห้าสิบ เพราะตัวเกมนี้มันไม่เคยมีประกาศอะไรมาก่อนแล้วก็เว็บไซต์ของเขาก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เราได้ดูเพราะฉะนั้นก็เล่นกันเป็นสายฟรีไปก่อนขำๆหากว่ามันเป็นลิขสิทธิ์แท้แล้วเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้าเซิร์ฟเวอร์สี่อันนั้นค่อยไปจัดการเติมกันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเลยเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะเป็นซึ่งตอนนี้ผมเองก็เป็นเหมือนกันนั่นก็คือสัญญาณมันจะชอบเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปตกใจครับผมเนื่องจากเราเป็นคนไทยเราไปเล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์จีนเพราะฉะนั้นสัญญาณในการโหลดเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีขัดข้องหรือผิดพลาดไปบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกาชากันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้ผมเองก็อยากได้ตัวละครซ้ำๆมาทำการอัพดาวซึ่งภายในคลิปนี้ผมเองก็เล็งๆไว้เลยนั่นก็คือคุณทามาโยะสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นระดับ
Okay.
SSR อยู่ในสาย support ซึ่งจะเป็นตัวละคร SSR เพียงตัวเดียวที่เราจำเป็นต้องมีทุก ไอ ดี ย้ำว่าต้องมีทุก ไอ ดี เพราะตัวละครตัวนี้เป็นสาย support ที่ดีที่สุดภายในเกมนะตอนนี้เดี๋ยวเรื่องข้อมูลโดยย่อยเดี๋ยวค่อยมาทำคลิป Review แยกอีกทีนึงส่วนอีกหนึ่งตัวก็น่าจะเป็นอิโนสเกะสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นสายแทงที่ดีมากๆยิ่งอยู่ในท่าสีเขียวด้วยแล้วเนี่ยเอามา combo ได้โคตรมันส่วนอีกหนึ่งตัวที่อยากได้มากเลยนั่นก็คือมิซูริสำหรับตัวละครตัวนี้โอ้โห damage ติดสถานะโคตรแจ่มเอามาเล่นคู่กับทามาโยะบอกเลยว่าเถื่อนแน่นอนถึงเวลาการเปิดกาชาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก่อนที่จะเริ่มเปิดขอเก็บความรู้ฝากไว้นิดๆหน่อยๆแล้วกันใครที่เปิดครบ หนึ่งพัน ครั้งไปแล้วแล้วไม่สามารถเปิดกล่องการันตีตัวนี้ได้ผมต้องขอบอกไว้นะตรงนี้เลยว่าถ้าใครอยากจะเปิดกล่องอันนี้เราจำเป็นที่ต้องเติมเงินให้เต็ม วี ไอ พี ขั้นที่สามก่อนจึงจะเปิดรับการันตี SSR ห้า ดาวตรงนี้ได้นะซึ่งเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ SSR หรอกมันก็เป็นพวกตัวละครห้าดาวแบบสุ่มนั่นแหละเอาเป็นว่าเรากดไปเลยครับสิบใบแรกจังหวะนี้มาฮะหนึ่ง roll แรกโอ้โห ออก SR มาหนึ่งตัวครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอาไปอัพดาวได้ครับขอ SSR สักหน่อยไหมตัวสุดท้ายยังไงดีตัวสุดท้ายบดเรียบร้อยครับผม มาถึงก็เกลือเลยฮะได้ SR ห้า ดาวมาหนึ่งตัวจัดกันต่ออีกหนึ่ง roll ครับผมสำหรับรอบนี้เอ้าขึ้นดาวน์โหลดอีกแล้วแม่เอ้าโอ้โหแล้วดันได้ซินิสึร่าง SSR ด้วยโอ้โห ตัวนี้ต้องการมากครับซินิสึสายสีเขียวโคตรแจ่ม ขึ้นดาวน์โหลดทีดวงดีเลยโอ้โหแจ่มจลัดครับซินิสึมาว่ะโอ้โหได้น้องเนสโกะมาด้วยฮะร่าง SR แต่ไม่ค่อยโหดนะสำหรับเนสโกะร่างเมื่อกี้ถือว่ารอบนี้ใช้ได้อยู่ครับผมได้ซินิสึมาแจ่มโคตรๆเอาเป็นว่าจัดกันมาอีกหนึ่ง roll ครับผมสำหรับรอบนี้ยังไงดีฮะ SSR เซนิสึซ้ำซะหน่อยไหมเมื่อกี้ได้ SR มาหนึ่งดูดวงเซนิสึไปเซนิสึโบะโอ้โห ไม่วิบวับนะไม่วิบวับก็เอาน้องมาโคโมะไปเลยฮะระดับ SR ซึ่งถ้าใครที่ได้ตัวละครซ้ำๆมาแบบนี้ไม่ต้องไปเสียใจนะเพราะว่าไอ้พวกตัวละครที่เป็นธาตุต่างๆห้าดาวเหล่านี้เราสามารถเอามาให้ตัวละครที่เราชอบนั้นกินได้เพื่อวิวัฒนาการให้กลายไปเป็นห้าดาวแดงห้าดาวลุงห้าดาวเหลืองอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นใครที่ยิ่งได้ตัวละครซ้ำๆแบบนี้เยอะแนะนำให้เก็บไว้ให้ตัวละครที่เราอยากจะปั้นกินจะดีที่สุดยิ่งเปิดได้ตัวละครระดับ R อย่างนี้เยอะแล้วก็โอ้ยปั้นเป็นห้าดาวแดงได้สบายๆเพราะพวกตัวละครระดับ R ตรงนี้สามารถอัปเกรดมาเป็นห้าดาวเหลืองได้มาครับตอนนี้เหลืออีกเจ็ดสิบห้าใบจัดกันไปต่อครับผมใน roll ที่น่าจะสามมั้งเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่ากี่ roll แต่เป็นว่าก็จัดกันมาครับผมเจ็ดสิบห้าใบเมื่อกี้ได้ SR มาหนึ่งถือว่าเกลือนะรอบนี้ยังไงดีภาพตัดโบ๊ะโอ้โหเรียบร้อยครับเกลือฮะได้ SR มาแค่ตัวเดียวจัดกันไปต่อเนื่องครับผมมาฮะรอบนี้ยังไงดีตัดหน่อยซินิสึเซนิสึโอ้โหเนสโกะมาอีกแล้วขอเซนิสึได้ไหมร่าง SSR เซนิสึตัวสุดท้ายโบ๊ะเข้าไปโอ้ เรียบร้อยได้ปีศาจจ้ะน่าจะเกลืออยู่นะขาดเซนิสึตัวหนึ่งจะได้ไปอัพดาวแล้วก็คุณทามโยะไม่ออกเลยฮะมิสซิริก็ยังไม่ออกเอ้าเอาเป็นว่าออกหน่อยๆนะสำหรับรอบนี้ยังไงดีฮะทามโยะขอหน่อยโอ้โหเอ็นโมมาทำไมครับเนี่ยทามโยะทามโยะขอนะโอ้โหเรียบร้อยทามโยะของฉันเกลือครับกดรับของรางวัลตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ทำการกดไปเลยอีกหนึ่งรอบครับผมมาฮะทามโยะรอบนี้ต้องมาครับผมยังไงดีทามโยะโอ้โหเซนิสึร่าง เอส อาร์ ทามโยะทามโยะขอทามโยะยังไงดีสุดท้ายโบเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยอุตส่าห์ดองตั๋วฟรีมานะจัดกันไปอีกหนึ่งรอบครับผมทามโยะมันต้องออกว่ะเนซึโกะมามาทำไมเนี่ยมาอีกแล้วเนซึโกะไม่ได้อยากจะปั้นจ้ะตัวมันกาทามโยะยังไงดีสุดท้ายโบโอ้ โอ้ยทามโยฉันหายไปไหนแล้วเนี่ยเธอทามโยฉันอยู่ไหนเนี่ยอือเหลืออีกยี่สิบห้าใบครับผมรอบนี้ขอกดไปเลยละกันโอ้โหเรียบร้อยได้ซาบิโตะมาระดับ เอส อาร์ เพื่ออยากได้ทามโยครับพี่ตัว support ที่ดีที่สุดในเกมยังไงดีครับรอบสุดท้ายขอทามโยหน่อยโอ้โห น้องรุยน้องซุยยังไงดีฮะทามโยทามโยตัวสุดท้ายขอเอ้ย หนึ่งร้อยใบได้ เอส เอส อาร์ มาแค่ตัวเดียวโอ้โห โคตรของโคตรเกลือครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไอ ดี นี้เล่นขำๆเดี๋ยวเอาไว้ไปจริงจังอีกทีหนึ่งตอน ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเปิดแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกกับเพื่อนๆทุกๆคนไว้นะครับว่าเวลาเราเปิดกาชาตรงนี้พยายามอย่าใช้เพชรเปิดแนะนำให้เราเก็บเพชรตรงเนี้ยไปซื้อพวกอุปกรณ์กรอบทองอุปกรณ์กรอบแดงและก็ตั๋วใน dungeon หอคอยตรงนี้จะดีกว่าเพราะตั๋วใน dungeon หอคอยตรงนี้เราใช้เพชรแค่แปดร้อยแปดสิบเมตรได้ตั๋วกาชามาทั้งหมดสิบใบอีกทั้งร้านค้าในหอคอยตรงนี้จะมีอุปกรณ์กรอบแดงด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีแนะนำให้ดองเพชรตัวนี้ไว้เยอะๆแล้วไปหาเก็บตั๋วฟรีตามในด่านมาเปิดตัวละครดีกว่าซึ่งไอ้พวกตั๋วเปิดกาชาตรงนี้มีเยอะอยู่แล้วครับวันๆหนึ่งได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใบอ่ะเอาเป็นว่าเรามาสรุปความเสียหายกันสักนิดนึงสำหรับการเปิดไปหนึ่งร้อยใบได้ เอส เอส อาร์ เซนอิสึมาแค่ตัวเดียวเป็นท่าสีเขียวถือว่าดีมากๆเพราะว่าเราจะได้เอาน้องเซนอิสึตัวนี้ออกแต่ตัวนี้มันก็สามดาวแดงแล้ว ไม่อยากเอาออกยังไงไม่รู้ส่วนนอกนั้นก็เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ หมดเลยครับโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเกลือเนซึโกะนี่คือออกเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนคุณทามโยะที่เราต้องการอยากจะได้ไม่โผล่เลยฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมแนะนำให้คอมเมนต์มาสอบถามกันไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อไปเรื่อยๆส่วนเรื่องกลุ่มเกมตอนนี้ผมเองก็ได้สร้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชื่อกลุ่มก็คือ
Okay.
Demon Slayer Kimetsu no Yaiba ดาบพิฆาตอสูรลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ใครที่มีปัญหาอยากจะโพสต์ถามโพสต์อวดกาชงกาชาจัดกันมาได้อย่างเต็มที่ส่วนเรื่องการขาย ไอ ดี ผมไม่ให้ขายนะเพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าตัวเกมมันอาจจะยังไม่ใช่แบบเวอร์ชันเต็มอีกทั้งป้องกันการโกงด้วยนั่นแหละยังไงถ้ารักเกมนี้ชื่นชอบเกมนี้อย่าลืมติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.